เมื่อกี้คือเราจะไปหาดแสมแต่มีคนเหมือนจะมีคนขับรถเขาขับตามพี่คนหนึ่งไป และเขาก็พาขึ้นเขาซึ่งตอนนี้เพิ่งลงมาแล้ว ซึ่งนี่จะเป็นที่ที่เป็นเกาะ และเราจะไปหาดแสม กันนะครับ นะซึ่งอันนี้เราจะมาเป็นแนวทางบล็อกเกอร์ในการถ่ายเที่ยว ซึ่งอาจจะมีช่องไม่รู้สิคือตอนนี้ก็ขับรถมาได้ไม่กี่ขับรถมาซึ่งหลงทางที่เรา ก็เลยกลับมาทีหนึ่งซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปที่ หาดแสมดูที่ว่าหาดแสมสวยแค่ไหนพ่อบอกในเกาะล้านจะมี7หาด
ซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา นั่นเลยล่ะ เราอาจต้องเข้าไปในป้อมยามไม่ได้
นี่แหละที่เขาบอกมีป้อมอยู่
ขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลยไปแล้ว เราจะใกล้ถึงหาดแสม ตรงนี้มีแม่น้ำ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ก็บอกว่าเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา โอ้ my god ที่นี่โดนทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว
ขวา
ดีใจเย็น
นั่นไงเจอแล้วหาดแสม ตรงแล้วตรงนี้ก็มีแม่น้ำ
ถึงแล้ว
เราถึงแล้วหาดแสม หาด
นี่หาไม่ได้
เอ๊ะ ทำไมดูแล้วมันคุ้นๆ
ไม่ใช่คนละหาดกัน เดี๋ยว
มันคุ้นๆมัน
เราจอดตรงไหนอ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้
จอดตรงนี้ไง
หาดนี้มันไม่ค่อยมีใครจะมาเล่นนะ
โอ้หลงขึ้นเขาไปได้เรา
โอ้ โดนคนหลอก ซึบ
โอ้โหกิ่งหาไม่สวยกว่าไทยเลยกิ่ง
ใช่หาดสวยมาก
นี่พอเจอแล้ว
นี่เลยหาด
พอจะถ่ายไปให้นุดู <laughs> กิ่ง พอจะถ่ายไปให้นุดู
ยังมีคนมาเล่นเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเกาะที่แบบไม่มีใครมาเล่นตอนนี้มีคนมาเล่นแล้ว มีรอยเท้าสัตว์ที่นี่จะมีหมา มาทุกที่ในที่เกาะมันจะมีหมา เราถึงแล้วเกาะหาดแสมน้ำก็ยังแรง เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้ำ เรามาอยู่ที่เกาะหาดแสม หาดนี้ก็จะเหมือนหาดแรกนั่นแหละน้ำสีฟ้าแต่ว่า คลื่นมันจะไม่ค่อยแรงมากหรอกคือจะเป็นหาดที่คลื่นแรงน้อยสุด นะใครที่ชอบแบบชอบคลื่นไม่แรงก็แนะนำให้มาหาดแสม ถึงมันจะโดนเท้าเราก็ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ อะไรลอยอ่ะ ไปไปไปบ๊ายบาย